สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ iLoveToGo นะคะ ตามคุณตั้มมาอร่อย เป็นร้านที่คุณตั้มแนะนำ
ทีผมบ้างแหละแนะนำ นะครับวันนี้ครับวันนี้เรามาร้านทงจิงกังกันนะครับผมร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าขายราเมงเหมือนที่เคยพาไปชิมนั่นแหละแต่ว่าร้านนี้ที่เป็นชอบพิเศษคือชาชูครับชอบคือว่าที่อื่นปกติเรากินชาชูเนี่ยมันจะหนาๆใช่ไหมฮะแต่ที่นี่ชาชูมันจะบางๆแล้วก็กินแบบโอ้โหแบบนุ่มมากเลยอ่ะมันเมนูแรกกันเลยเมนูแรกเนี่ย
เมนูแรกเลยคุณตั้มแล้วบรรยากาศล่ะ
เอาบรรยากาศเดี๋ยวร้านนี้มันก็แบบว่า คอมแพคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออร้านร้านก็เล็กๆเนาะ
ร้านเล็กแต่ว่ารสชาติไม่เล็กครับก็เลยลองพามาชิมดูนะฮะทีนี้
สว่างสว่าง ที่คุณตั้มบอกว่าจุดเด่นมันคือชาชูใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
ชิ้นมันบางใช่ไหม
อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งเมนูที่ผมสั่งมาให้ลองชิมกันเนี่ยคือคาราเนงิชาชูเป็นชาชูฝานบางๆเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นต้นหอมสด
มีมีพริกพริกด้วยเนาะ
คือเนี่ยมันจะเป็นต้นหอมสดคลุกกับตัวน้ำมันงาพริกอะไรเงี้ยครับรสชาติก็จะเผ็ดๆนิดนึงแต่ว่ากินแล้วสดชื่นครับถ้าคนชอบกินเบียร์อะไรเงี้ยกินคู่กับนี้ผมแนะนำเลยอร่อยมาก
อืม แล้วคุณตั้มทานเบียร์ป่ะคะ
ผมทานไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นคำเล่าอ้างมาแบบเพื่อนที่เขาชอบกินกันที่ผมพามาชิมนะฮะชิมกันเลยดีกว่า
อืม มันแซ่บเนาะแซ่บค่ะแซ่บมากเขาให้ไอ้นี่เยอะดีด้วยอะก้าวว่า อืม
เผ็ด
เข้มข้นแล้วก้าวว่าหมูหอมมากเลยคุณตั้ม
ใช่คือแบบที่นี่จุดเด่นมันคือเป็นหมูที่จะทานง่ายไม่ใช่หมูชิ้นหนาๆที่เราต้องไปนั่งกัดอะมันกินแบบปุ๊บมันก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไปเลยอะ
ใช่ใช่ ควรจะทานเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะคะจะได้ทั้งมันทั้งเนื้อแล้วก็แบบรสชาติของที่เขาปรุงมาอาจารย์ตั้มให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ ผม เออเมนูครับไม่รู้จะเป็นไบแอสหรือเปล่า
ตัวเองแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตัวเองแนะนำมาไม่อร่อยก็ไม่ได้ใช่ไหม
เอาแต่เราต้องให้คะแนนยากๆสิคะใช่ไหมคะหลักการของเราไหวเลย
อ่ะโอเคครับ โอเคครับอันนี้ผมให้สี่คะแนนครับผม
โอ้ย
เป็นเมนูโปรดผมเลยล่ะอ่า
เมนูโปรดยังให้แค่สี่เลยคิดดูสิคะเก้าให้ห้าค่ะ
อืมอ่าเรามาดูเกี๊ยวซ่ากันดีกว่านะครับเกี๊ยวซ่าที่เนี่ยเนี่ยก็จะมีแบบจุดเด่นอย่างนึงคือเขาจะทอดเป็นแพอย่างนี้มาให้เลยนะฮะดูกรอบทีเดียว
ก้าวว่ามันดึงดูดมากเลยไอ้ความเกรียมขนาดเนี้ย
อันนี้น้ำจิ้มโชยุธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็ใส่น้ำมันพริกลงไปนิดนึงฮะ
เราอยู่อะซ่าไหม อ๋อสูตรนี้นี่เอง
แค่นี้ก็อร่อยแล้วฮะพร้อมที่จะกิน
อันนี้เป็นไส้หมูสับที่เขาจะมีแบบก็ไส้ปกติอะเนาะเออน่ากินอะมันต้องเป็นเพราะว่าเราหิวหรือเปล่า
สุดๆไปเลยนะครับ
มีความกรอบนิดหน่อยด้านหน้ามันจะแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นสไตล์กรอบด้านหน้ามันจะ
นะฮะ ครับ ส่วนมากเนี่ยเวลากินเกี๊ยวซ่าข้างหน้าก็จะนิ่มๆนิดนึงใช่ไหมฮะแต่เนี่ยข้างหน้ามันจะกรอบๆเป็นแป้งๆอย่างเงี้ยอร่อยดีครับ
เออใช่ แป้งบางก้าวชอบแล้วแบบไส้มีความรู้สึกว่าไส้มันแบบเออมันพอดีอ่ะ
ไส้ไม่ได้มากไปน้อยไปกำลังดีใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
โอ้โหยังรักษาคะแนนได้ครับโอเคครับคุณก้าวได้เท่าไหร่ครับ
แจ๋วมาก
แน่นอนผมให้มาผมก็ต้องให้สี่อยู่แล้วของงี้นี่
เอ้าให้สิ ลงมันตั้งเต็มสีใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ละ
คะแนนคุณตั้มเต็มสี่ของเก้าเต็มห้าอะไรอย่างงี้
ไม่ได้เต็มสี่ก็เต็มห้าครับ
อ๋อ
ผมแต่ผมว่าผมต้องไว้ฟอร์มนิดนึงอ่าเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงมันผมต้องถามคุณก้าวว่าได้เท่าไหร่
อ๋องั้นเก้าให้สี่ด้วย
เมนูนี้ให้สี่นะครับโอเค
ให้สี่ด้วยค่ะอ่า
คราวนี้มาถึงเมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูที่ผมชอบอีกอันหนึ่งเทมปุระกุ้งครับฟังดูฟังดูธรรมดาแต่ว่าที่นี่ไม่พิเศษยังไงนี่ผมจะโชว์ให้ดูครับคุณก้าวที่นี่นะครับอ่า
ธรรมดาเนาะ เออ
ถ้าดู
อุ้ย
ถ้าอุ้ยอย่าละอ่า
เสียดาย
ถ้าให้ดูนะครับกุ้งเทมปุระที่เนี่ยจะพิเศษก็คือว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นแป้งกรอบทั้งหมด ข้างในเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นกุ้งแบบนุ่มๆอยู่เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดโดยรสชาติเนี่ยครับกรอบนอกนุ่มในครับ
น่ากิน ตั้มแล้วก้าวเห็นไอเนี้ยมันมีสองอย่าง
ครับก็เป็นขิงกับตัวไชเท้านะครับซึ่งปกติ
อ๋อใส่ขิงด้วย
ใช่เราจะไม่ค่อยเห็นว่าเทมปุระที่ไหนก็ใส่ขิงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ที่นี่เขาใส่ขิงให้ด้วยรสชาติก็ จะทำให้หอมๆแล้วก็รสชาติเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมครับ
กรอบกล้วมมากเลยอร่อย
ไงบ้างครับ ใช่ไหม
อืม
ปกติเรากินเทมปุระเราจะไม่ค่อยเจอเทมปุระกรอบๆใช่ไหมฮะ
แต่มันจะไม่ค่อยกรอบมากขนาดนี้อ่ะ
ใช่ไหม
อืมมันเป็นเกล็ดขนมปังเปล่าไม่น่าใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับมันคือแป้งเทมปุระแบบหนึ่งนั่นแหละครับแต่เขามีคงมีวิธีทำเป็นสูตรเฉพาะของร้านเขา
อืม มันฟูแบบฟูเกาะตัวกุ้งมากเลยอ่ะ
ถ้าชอบกินเทมปุระกรอบๆ recommend เลยว่าเนี่ยครับเป็นเทมปุระที่ใช่แน่นอน
คุณตั้มให้คะแนน
ยังคะแนนเต็มปากอยู่ครับ
อาจารย์ตั้มราเมงแมนให้เท่าไหร่คะ
สี่จุดห้า ครับ
โอ้โหมีจุดเอง
ยังยังกักไว้นิดนึงเป็นคนขี้กักนิดนึง
เก้าให้ห้า
คุณก้าวใจง่ายไปเปล่าให้ห้าถึงไม่มา
ก็มันอร่อยนี่ก้าวเป็นคนที่มีความยุติธรรม
โอเคโอเค โอเค
คุณตั้ม สี่จุดห้า จริงเหรอ
ให้ห้าคะแนนครับผมในนี้ผมชอบ
แน่เห็นไหม ควรจะได้ควรจะได้นะคะเมนูนี้
ครับ
มาชิมราเมงกันบ้าง
ครับ ก่อนหน้านี้เราชิมไอ้นู่นไอ้นี่แบบว่า
ของทานเล่น
ของทานเล่นไปหมดแล้วคราวนี้มาถึงเมนูหลักของร้านกันบ้างครับตันตันราเมนครับก็คือราเมนงาบดนั่นเองราเมนที่นี่มันจะแบบว่าเข้มข้นแล้วก็เผ็ดดี
แต่ดูหน้าตามันดูไม่เผ็ดมากเนาะ
อ่าอย่าดูถูกอย่าดูถูกเส้นที่นี่ก็จะเหนียวนุ่มเป็นพิเศษเหมือนกันส่วนหมูชาชูที่นี่ครับจะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบว่าเป็นหมูแผ่นๆนะครับจะเป็นเส้นๆนี้นะครับ
เออดูทานง่ายทานง่าย มันเหมือนมันเป็นน้ำแกงข้นๆรสชาติมีความเผ็ดอยู่สีจะดูแบบไม่เผ็ดแต่มีความเผ็ดอยู่นะ
ใช่ครับมันดีอย่างที่ผมชอบกินคือมันกินแล้วมันเผ็ดๆอย่างเงี้ยมันไม่เลี่ยน
ชิมเส้นชิมเส้นดีกว่า
อ่า อ่าวันนี้ผมคงพูดอะไรไม่ได้เพราะผมแบบว่าวันนี้พามาชิมเองอ่ะอาจจะมีลำเอียงบ้างเพราะฉะนั้นผมต้องถามคุณก้าวเป็นหลักแล้ววันนี้เนี่ยว่าอร่อยหรือเปล่าเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
ห้าคะแนน
อร่อยให้ห้าอีกแล้วแหละแต่มันอร่อยนะอร่อยจริงๆอ่ะมันกลมกล่อมแล้วมันก็หอมแล้วเส้นมันก็ไม่เละเกินอ่ะให้ห้าค่ะยืนยันแล้วคุณตั้มนะคะ
มัน โอเค แน่นอนครับผมก็ต้องให้ห้าคะแนนอยู่แล้วของนี้คราวนี้มาถึงเมนูทงคตสึราเมนก็คือราเมงน้ำซุปกระดูกหมูนั่นเองสิ่งที่พิเศษของจานนี้ก็คือว่านอกจากเป็นชาชูบางๆที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้แล้วนะครับจะเป็นเส้นที่แบบว่าเส้นเล็กเหมือนเส้นบะหมี่บ้านเราเลยก็จะให้รสชาติที่แปลกลิ้นไปอีกแบบหนึ่งเพราะปกติถ้าเรากินราเมงอะฮะเราจะเจอ
เออก็จะแบบเส้นอ้วนๆนิดนึงอืม
เราจะเจอเส้นอ้วนๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดชามนี้เนี่ยจะใช้เส้นแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้ลองชิมดูดีกว่า
เขาจัดชามมาสวยเหมือนกันนะก้าวว่าเขาวางได้อย่างแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมีสาหร่ายด้วยนะเนี่ย
อ่า ทาน มีสาหร่ายคอลลาเจนอะไรอย่างนี้
น้ำแกงกลมกล่อมค่ะแล้วก็มีความหอมอ่ะ
แล้วก็ผมไปกินน้ำซุปราเมงบางที่เนี่ยพวกทงคตสึราเมนนะครับเลี่ยนน้ำมันมากที่เนี่ยแบบ
มันมันมัน
ไม่เลี่ยนน้ำมันเลย
คือมันไม่มีแบบน้ำมันแยกตัวออกมาที่ดูแล้วมันโอ้โห
น่ากลัวใช่ไหมเหมือนกับที่เราเคยไปรีวิวร้านหนึ่งแบบโหนั่นแบบแยกเป็นชั้นๆเลยแต่อันเนี้ย
ใช่ ใช่ เออใช่แต่อันนี้มันกลมกล่อมเนียนคือถึงมันจะจืดอะแต่มันหอมอะแล้วมันก็นวลๆไม่รู้บอกไม่ถูกอะ
ใช่ไหมรสชาติมันไอเนี้ยรสชาติชามนี้ก็คือจุดเด่นอย่างหนึงคือรสชาติจะกลมกล่อมแบบ
ใช่กลมกล่อม
เนียนแบบว่าเท่าๆกันกำลังดีอะครับ
ก้าวว่าคนที่ชอบสไตล์อาหารจีนก็น่าจะชอบชามนี้
ใช่ นี่เนี่ยคุณก้าวเนี่ยได้ลองชิมชาชูที่แบบว่าต้นหอมมาแล้วที่มันเป็นของทานเล่นอันนี้อ่ะชิมที่มันเกี่ยวกับราเมงบ้าง เป็นยังไงบ้างฮะ
ก้าวว่าอร่อยอีกแบบหนึ่งอันนี้มันเป็นแบบจะได้กลิ่นของมันมากขึ้นกลิ่นของชาชูที่เขาหมักมา
อ่าฮะ
มันคล้ายๆอารมณ์ประเภทแบบหมูตุ๋นน่ะ
ใช่
มันจะมีความหอมอะมันไม่ใช่แบบเหมือนกับเป็นเนื้อหมูจืดๆอ่ะ
ผมว่าคุณผู้หญิงบางคนอาจจะชอบอย่างนี้มากกว่าก็ได้กินแบบง่ายๆเลยใช่ไหม
ชอบบางๆ ทานง่ายๆค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องถามผมผมชอบชามนี้ผมให้ห้าคะแนนเต็มเลย
อ๋อ
อ่า
เก้าก็ให้อยู่แล้ว
ชามนี้ครับมิโซะราเมนครับ
ทำไม มันสีมันเข้มเนอะ
ใช่รสชาติก็เข้มข้นตามไปด้วยเหมือนกันส่วนเครื่องปรุงก็ยังเหมือนเดิมครับมีชาชูชิ้นบางๆน่ากินแบบนี้นะฮะ
อ๋อมิโซะเขาใส่ถั่วงอกใช่ไหมคะ
แล้วถ้าแต่ว่ามิโซะราเมงจะจะมีถั่วงอกอยู่แล้วเป็นปกติชิมก่อนเลย
อืม คุณครูเชิญคุณครูก่อน
ชามนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นเนี่ยที่ผมชอบมันจะมีแบบว่ากลิ่นแบบว่ามิโซะอะครับหอมๆขึ้นมาคือจะเป็นมิโซะแบบว่าที่คล้ายๆแบบที่มันไม่ไหม้นิดๆนะครับไอ
เหมือนกลิ่นกระทะเหรอคะ
อ่าใช่เวลาปกติเป็นพวกมิโซะราเมงเนี่ยปกติเราจะกินแต่ที่กินแบบกินเต้าเจี้ยวขึ้นมาแบบกินเต้าเจี้ยวที่บ้านเนี่ยเค็มๆแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับมันจะมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นหอมที่เหมือนว่าเอาเต้าเจี้ยวไปทำไปย่างอะไรสักก่อนสักอย่างหนึ่งมันจะมีกลิ่นคล้ายกลิ่นกระทะนะฮะ
ถูกถูกค่ะ
ถือว่าเป็นจานเด็ดที่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ถูกค่ะอร่อยมากเลย <laughs> น้ำซุปอร่อยมากเลยอ่ะคือไม่เค็มเกินเหตุเนาะแล้วมันก็มีความหอมอ่ะตอนแรกก็ว่ามิโซะที่คิบิอร่อยแล้วนะ
ใช่ครับ อ่า
เอ้ยอร่อยมันมีมันมีความเผ็ดด้วยอ่ะเขาใส่พริกเหรอ
ครับผมเขาจะใส่พริกลงไปนิดหนึ่งครับเส้นบ้างเส้นก็เป็นเส้นราเมงมาตรฐานครับ
อ๋อ
เครื่องปรุงจะเหมือนกับทงคตสึราเมงครับไม่ได้ต่าง
จริงถึงมันจะมีถั่วงอกแต่ก้าวว่ากลิ่นมิโซะมันช่วยได้เยอะคนที่ไม่ชอบถั่วงอกก้าวว่าก็ทานได้นะ
ครับใช่ครับผมเดาผมเดานะผมว่าคุณก้าวแน่ชอบชามนี้ที่สุดเลย ตั้งแต่ทานมาในสามชามทั้ง
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ระหว่างมิโซะราเมงทันทันราเมงแล้วก็ทงคตสึราเมน
ใช่เพราะว่าจริงๆก้าวชอบมิโซะอยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนชอบมิโซะอยู่แล้ว
ใช่แล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยกำลังดีมากแบบไม่เค็มโดด
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็หอมค่ะใช่แล้วก้าวชอบทำดีที่สุดเลยถ้าเป็นราเมงแยกแล้วกันเนอะเป็นราเมงกับของทานเล่นถ้าราเมงเนี่ยก้าวก็ชอบมิโซะแหละ
อ่า ครับ ครับ อ่าชอบมิโซะราเมงนะครับ
ที่สุดค่ะ ถ้าเป็นของทานเล่นเนี่ยก้าวชอบหมูนั่นน่ะ
อ๋อคาราเนงิชาชู
ทานแล้วรู้สึกเอออร่อย
อืมใช
อย่างเงี้ย่ และอาจารย์ล่ะคะ
อ๋ออาจารย์เลยเหรอ
อาจารย์อาจารย์ราเมง
ถ้าเป็นราเมงผมชอบตัวนี้ที่สุดเลยครับทันทันราเมนนะครับรสชาติเข้มข้นถูกใจของทานเล่นแน่นอนครับผมชอบกุ้งทอดเทมปุระครับ
ค่ะ แล้วของทานเล่น อ่า
หารสชาติแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ฮะ
เออเออ
คือแบบว่าข้างนอกเป็นกรอบๆเป็นแป้งเทมปุระแล้วก็ ข้างในเนี่ยเป็นกุ้งแบบนุ่มๆนะฮะ
จริงๆก้าวก็ชอบนะอันเนี้ย
แต่ว่ารักพี่เสียดายน้องว่างั้น
เออมันต้องเลือกอ่ะสุดท้ายก็ต้องเลือกใช่ไหม
ใช่คนเรามันต้องเลือกวิถีทางของตัวเองอะไรอย่างนี้ได้อย่างเสียอย่าง
ได้อย่างเสียอย่างใช่ไหม
แต่
แต่จริงๆแล้วคนอย่างก้าวมักจะโลภอะค่ะ อันก้าวเพิ่มอันนี้อีกอย่าง
เวลามาร้านนี้นะครับก็ไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องครับสั่งได้ทุกอย่างครับ
แต่จะทานหมดหรือเปล่าเนี่ยก้าวว่าก็มากัน
ครับราเมงที่นี่จะชามใหญ่เป็นพิเศษ
เออชามใหญ่มากอะชามใหญ่นะก้าวว่าแบบถ้าเป็นผู้หญิงมากันสองคนอาจจะสั่งราเมงหนึ่งชามอะไรอย่างนี้แล้วแบ่งกันทานก็ได้ก็
นะฮะ ใช่ครับ เราก็รีวิวหมดอิ่มอร่อยกันไปหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเราติดตามกันเดี๋ยวเราจะพาไปชิมราเมงที่อื่นหน่อยครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ